สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนมกรา1-31 มกราคม 2568 เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ของราศีธนูนะคะ ก่อนอื่นต้องสวัสดีปีใหม่กับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะอวยพรปีใหม่กันขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะทำกิจการงานใดก็ให้รุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จกันทุกท่านนะคะ อ่ะธนูมาดูพลังงานของคุณธนูธนูเกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาถึง 14 มกราธาตุไฟ ปลายธาตุมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำราศีเกิด มาดูคุณธนูกัน ความรักที่มีประเด็นตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้จะเป็นอย่างไร ขอดูพลังงานของคุณธนูก่อน Page of Wands Knight of Wands The Devil Eight of Wands The Star อ่ะคุณธนูช่วงนี้อาจจะโฟกัสเรื่องงานนะคะ อาจจะได้เปลี่ยนงานใหม่ อาจจะได้ ลงลุยงานอะไรที่เป็นงานที่ตัวเองรักก็ได้ ชอบพอใจนะคะ กับเรื่องที่ได้ลุยได้ทำได้ลงมือปฏิบัติในเรื่องราวของการงานนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องราวของความรักใหม่ๆที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ก็ได้ หรืออยากจะ เขาเรียกว่าอยากจะวางปัญหาเก่าๆ แล้วก็อยากเริ่มต้นกับตัวเอง ใช้ชีวิตใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็ลองเจอเรื่องราวอะไรใหม่ๆ ในเรื่องของความรัก ที่ทำให้มัน ตื่นหูตื่นตาบ้างก็ได้นะคะ ถึงแม้จะยังติดบ่วงกับคนเก่าที่มีประเด็นอยู่แหละ แต่ว่าจะใช้ชีวิตที่ทำให้ฉันรู้สึกว่ามันเบิกบานดูดีดูโดดเด่น เป็นที่พอใจในความสุขของตัวเองอะไรประมาณนั้นนะ คุณธนูโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้น ใส่ใจรายละเอียดในมุมของตัวเองมากขึ้น อาจจะดูแล สุขภาพ ดูแลความสวยความงาม หรือพยายามทำตัวเองให้ดูดีโดดเด่นขึ้นมา เพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่าง <laughs> นะอ่ะประมาณนั้น ขอดูพลังงานของคนที่คุณธนูมีประเด็นเป็นปัญหาอยู่ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรพลังงานของเขา Eight of Wands ไม่ใช่สิ Eight of Swords ขออภัย Eight of Swords 8 ถ้วย The Sun 2 ดาบ แล้วก็ 3 เหรียญ ช่วงนี้เขาอาจจะมีเรื่องราวของการเดินออกจากความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรัก แล้วก็รู้สึกว่ามันยากจังกว่าฉันจะผ่านเรื่องราวตรงนี้ไปได้ ชีวิตที่เคยมีความสุข ชีวิตที่เคยดู มีความ เขาเรียกว่าก่อนหน้านี้เคยมีความสุข แต่พอวันหนึ่งที่ฉันได้เลือกตัดสินใจเลือกหรือฉันเลือกพลาด มันทำให้ตัวเขาเองอ่ะเกิดความรู้สึก ไม่ได้มีความสุขอย่างที่เขาคิด มันยากมาก มันผ่านไปในแต่ละวันค่อนข้างยากเหลือเกินนะคะ แต่ก็รู้แหละว่ามันก็ผ่านได้ แต่ว่ามันก็ใช้เวลาพอสมควร ถึงแม้จะข้ามปีแล้วก็เหอะนะคะ ผ่านมาเป็นปีใหม่ละ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามา เรื่องราวเดิมๆของฉัน ฉันก็ยังลืมไม่ได้เลย ฉันยังติดบ่วงติดห่วงอยู่ตรงนั้น มันก็ไม่แตกต่างจากคุณธนูค่ะ คุณธนูก็พอกันแหละ ก็ยังไม่ได้ลืมได้ขนาดนั้น แต่พยายามเริ่มต้นใหม่ของตัวเอง ให้ได้นะคะ ปลดปล่อยพลังงานตรงนั้นออกไป ทีนี้เขาก็เหมือนกัน เขาก็ยังติดบ่วงติดห่วงกันอยู่ ก็ยังไม่ได้ออกได้หรอกค่ะ แต่พยายามทำตัวเองให้อยู่ได้อยู่ดี แต่ดูท่าทางคุณธนูจะสดใสกว่าเขา แลดูเขาหม่นหมองจังนะคะ ยังมีความติดบ่วงติดห่วงอยู่ตรงนี้ยังออกไม่ได้นะคะ มีเรื่องราวของการเจรจา คู่ค้าคู่สัญญานะ ในมุมของเขาที่มีการตกลงจะต้องทำอะไร ร่วมกันหรือไปคุยงาน มีเกณฑ์จะได้เดินทางไปไหนไปคุยงานนะคะ เรื่องราวของกิจการงานของเขานะ เขาก็จะพยายามโฟกัสที่งาน แต่ก็แลดูว่ามันค่อนข้างที่จะออกจากจุดที่เป็นปัญหายากมากๆประมาณนั้น ทีนี้ ดูเรื่องราวของคุณทั้งคู่ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกัน The Empress Queen of Swords King of Wands 2เหรียญ 3 4 4เหรียญ ที่ผ่านมามันมีเรื่องคน3คนที่เข้ามาพัวพันยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของครอบครัว ก็เลยทำให้กันวนไปวนมาระหว่างเขาระหว่างเราระหว่างคนที่3มันวนเวียนวนเวียนกันอยู่เนี้ยไม่จบไม่สิ้นสักทีกอดกันไว้แน่นอันนั้นก็จะเอาอันนี้ก็จะเอา ก็เลยทำให้เรื่องราวความรักมันมีประเด็น2 3มันอยู่กันยากมันต้องอยู่กันแค่2คนถ้ามี3แล้วโลก2ใบแล้วมันอยู่ยากค่ะมันไม่ได้มีความสุขเพราะว่ามันต้องมีเรื่องราวของการที่คนใดคนหนึ่งต้องเดินออกจากความสัมพันธ์จะอยู่กันแบบนั้น เลยเป็นไปไม่ได้ถึงแม้จะรักแค่ไหนห่วงแค่ไหนห่วงแค่ไหนก็ต้องปล่อยมืออยู่ดีเมื่อถึงเวลาเนาะพอทีนี้พอมีการตัดสินใจว่าไปต่อกันไม่ได้แล้วมันจะต้องเลิกจะต้องเลือกเนี่ยถ้าคุณเลือกผิดพลาดมันก็ทำให้คุณ มีเรื่องราวของความรักที่รู้สึกมันสะดุดเนาะเพราะมันเลิกผิดพลาดแล้วก็มารู้ตัวอีกทีมันก็สายเกินไปแล้วไงจะเอากลับมาในคนที่ปล่อยมือเข้าไปมันก็ค่อนข้างยากอะนะ อ่ะทีนี้เรื่องราวของคุณธนูตอนเนี้ยฉันเริ่มต้นใหม่ละฉันใช้ชีวิตในแบบของฉันที่ฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องเปล่งประกายในมุมของฉันเนี่ย ถ้าพูดได้บอกได้อยากจะบอกคนรักที่มีประเด็นอะว่าอย่างไร Queen of Cup 9 ดาบ 2 ไม้ 5 ถ้วย 10 ดาบ ฉันคิดมากคิดเยอะกังวลเรื่องเธอมันเยอะมันนานมากมันเก็บเจ็บแล้วก็ จำ คิดมากคิดเยอะกังวล แล้วฉันก็คิดพิจารณาแล้วฉันก็ต่อยอดไปไกลมากกับเรื่องราวของปัญหาที่เธอกับฉันมีเนี่ย แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นมานานมาพักหนึ่งระยะใหญ่แล้วเนี่ยฉันเครียดกับเรื่องนี้มันพอสมควรจนทำให้ฉันกินไม่ได้นอนไม่หลับ ฉันรู้สึกว่าตัวฉันโทรมมากฉันไม่ได้ดูแลตัวฉันเองเลย จนทำให้ฉันรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันเอาเรื่องราวต่างๆในหัวฉันสมองฉันเนี่ยเอาไปลงที่โฟกัสที่เธอทั้งหมดเนี่ย ฉันทั้งเครียด ทั้งกินไม่ได้นอนไม่หลับ หน้าตาก็โทรมแบบเนี้ยแล้วก็มาบวกกับฉันต้อง เจ็บปวดกับเรื่องราวของความรู้สึกที่ฉันมีต่อเธอเนี่ยมันนานมากและฉันก็เสียใจกับเรื่องนี้มากๆซึ่งมันทำให้ฉันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะมาอยู่ตรงนี้ไม่ไหวนะถ้าฉันจะต้องมาเจออยู่แบบเนี้ย ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยอ่ะมีแต่ฉันเจ็บอยู่ฝ่ายเดียวแล้วคุณไม่รู้สึกเจ็บกับฉันละแล้วพอฉันมาคิดได้ตอนเนี้ยเฮ้ย ฉันคงไม่ที่จะเจ็บแล้วไงคือมันเจ็บพอแล้วอะคือไม่อยากจะเจ็บแล้วไม่อยากที่จะอยู่ตรงนั้นแล้วฉันจะลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง ทำตัวเองให้มีค่าถ้าเธอไม่เห็นค่าฉัน ฉันเห็นค่าฉันเองก็ได้อันน่า ฉันจะลุกขึ้นมาสวยดูดีโดดเด่นแล้วก็ move on ออกจากเธอถ้าเธอไม่เห็นค่าความสำคัญของฉันนะแต่ถ้าวันไหนที่เธอกลับมาเธอคิดได้วันนั้นน่ะฉันอาจจะไม่ได้อยู่จุดนี้ก็ได้แล้วนะคือฉันไม่รอแล้วนะเพราะฉัน รอจนฉันไม่รอแล้วนะ <laughs> ฉันเห็นค่าตัวฉันเองแล้วตอนนี้ นะคะ มันเจ็บมานานอ่ะมันเจ็บมานานจนกลายเป็นมันชากับความเจ็บแล้วอะค่ะ ก็เลยไม่อยากที่จะเจ็บละไม่อยากคิดละไปดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย เสียใจเยอะแล้วประมาณนั้นอ่ะทีนี้ขอดูคนรักของคุณธนูที่มีประเด็นอยู่ ถ้าเขาพูดได้บอกได้เขาจะบอกว่าอะไร8 ไม้ 7 ไม้สิ อาจารย์ก็7 ไม้4 ดาบ King of Pentacles Temperance The Lover ตัวเขาเองก็จะพยายาม ถ้าเขาพูดได้บอกได้นะ ตัวเขาเองก็จะพยายาม ลุกขึ้นมา จากสภาพที่เขารู้สึก หมดเรี่ยวหมดแรง เพราะว่าความเลือกผิดของฉันนี่แหละ ฉันเลือกผิด มารู้ตัวอีกที เธอ ไม่อยู่ละ เธอเปลี่ยนไปละ เธอไม่เหมือนเดิมแล้ว ความรักมันห่างออกจนกลายเป็นว่า ฉันไม่สามารถไปเอาเธอกลับมาได้จริงๆ ฉันหมดความหวังแล้วเหรอ ถึงแม้ฉันจะพยายามแค่ไหน ฉันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เธอมาแล้วใช่ไหม เธอเปลี่ยนไปแล้ว เหมือนประมาณว่าก็ดูออกนะว่าคนรักก็คือคุณธนูก็ยังรักอยู่แหละ แต่จะไปเอาใจเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมอย่างที่เคยรักกันในสมัยแต่ก่อนมันยากจัง ฉันต้องมีความพยายามแค่ไหนถึงจะเอาเธอกลับมาได้ ฉันจะต้องทำยังไงให้ความรักของเรากลับมาได้อีกครั้ง เขาก็มีความพยายามนะ แต่ความพยายามของเขาอาจจะไม่มองว่าเธอทำพยายามแล้วหรอเนี่ยคือพยายามแล้วหรอ เพราะว่าอะไร เพราะว่าด้วยความเป็นเขาเป็น King of Pentacles คือเป็นคนที่ปากแข็ง ปากไม่ตรงกับใจ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะแลดูแบบง้อก็ไม่เหมือนง้ออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนี่ง้อแล้วหรออะไรเงี้ย แต่จริงๆธนูก็รู้จักคนรักนะ แต่แค่อยากให้เฮ้ยมันดีกว่านี้หน่อยได้ไหม ให้เธอทำอะไรเพื่อฉันกว่านี้หน่อยได้ไหม ถ้าจะให้ฉันกลับไป แต่ถ้าเธอทำแค่นี้ก็เอาแค่นั้นแหละ ก็ให้มันอยู่อย่างนั้นแหละ ฉันไปดีกว่า ฉันไม่รอแล้ว ถ้าจะทำได้แค่นั้น ประมาณนั้นนะ มันก็เลยกลายเป็นว่าฉันก็พยายามแล้วไง เขาก็บอกคุณธนูว่าฉันก็พยายามแล้วไง <laughs> นะ แต่พยายามยังไม่ถึงหรือเปล่า อ่ะ ขอดูหน่อย อันนี้เป็นไพ่โดยรวมนะคะ ไพ่โดยรวม ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณสองคน ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวให้แอดไลน์หาอาจารย์ อันนี้คือดวงโดยรวมนะ แต่ถ้าใครตรงแล้วมันใช่แล้วก็สามารถเอาไปใช้ในสิ่งที่สามารถใช้ได้นะคะ แต่ถ้าเรื่องไหนที่มันแลดูว่าจะต้องเป็นการตัดสินใจใหญ่ๆ ไม่แนะนำให้เอาไพ่โดยรวมไปใช้ในการตัดสินใจนะจ๊ะ อ่ะขอดูหน่อยนะคะว่า เรื่องราวระหว่างคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อไป The Chariot 10 ไม้ 10 เหรียญ 6 ถ้วย 8 ดาบ เรื่องราวระหว่างคุณสองคนอาจจะมีเรื่องราวของการมาขอคืนดีกัน อยากให้ความรักเก่าๆของเรากลับมา หรือมีเกณฑ์ที่จะ พูดคุยกัน ไปหากันไปเจอกัน คุยเรื่องครอบครัว คุยเรื่องราวความรักของเรา คุยเรื่องราวของการกลับมาอีกครั้ง ซึ่งมันเป็นการที่คนหนึ่งพยายาม แต่คนหนึ่งก็จะไปแล้วอ่ะ คือมันเอาไม่อยู่แล้วอ่ะ คือฉันจะไปแล้ว ฉันก็รับฟังนะ แต่มันก็เป็นความรู้สึกอึดอัดอะว่าตอนที่ฉันรอเธอ เธออยู่ที่ไหน แล้วเวลาฉันจะไปเธอกลับมาทำไม กลับมาตอนที่ฉันจะไปแล้วเนี่ยนะ คือใจมันออกแล้วไงอีตอนรอแล้วรออีกคุณอยู่ที่ไหนทำไมคุณไม่มานะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าความรักกันเนาะมันก็มันเหมือนแบบมันเป็นเส้นขนานอะถ้ามันเข้ามาเป็นเส้นตรงเดียวกันก็ราบรื่นก็ดีสิ แต่นี่มันขนานกันไปเงี้ย พอฉันต้องการเธอเธอไม่อยู่ พอฉันจะไปแล้วเธอกลับมาทำไมนะคะ มันก็เลยทำให้เรื่องราวความรัก มันก็ติดขัดกันอยู่เงี้ยค่ะ มาก็นะ มันก็มีความเป็นเส้นหยักยึกยึกยือยือมันไม่ราบรื่น มันเป็นชีวิตของมนุษย์ที่ต้องเจอในเรื่องราวของความรักที่มีประเด็น ไม่มีใครหรอกค่ะที่ราบรื่นไปทั้งหมด ทุกอย่างก็มีอุปสรรคกันทั้งนั้นถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์หาอาจารย์ได้นะคะ ที่เบอร์โทรไลน์ 0884531019 0884531019 แอดไลน์เบอร์โทรมาดูดวงส่วนตัวกันได้อยากรู้ว่าเรื่องราวความรักของคุณจริงๆจะเป็นอย่างไรต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะแล้วก็ใครต้องการให้คนรักกลับมา อยากให้เป็นความรักที่ไปต่อกันได้ ให้เธอกลับมาเป็นความรักเธอกลับมารักกันกับฉันเหมือนเดิมเนี่ย ก็ทักหาอาจารย์ได้นะคะแล้วก็มีเรื่องราวของ ปรึกษาถ้าใครต้องการปรึกษาแบบเขาเรียกว่าคุยกับใครไม่ได้เลยอย่างเงี้ยก็ทักหาอาจารย์ได้ปรึกษาอาจารย์ได้นะ อาจารย์รับฟังทุกคนแล้วก็ทุกเรื่อง อยากระบายเรื่องไหนก็ทักมาหาอาจารย์ได้นะจ๊ะ ค่าครูในการดูดวงปกติกลางวันนะคะ8นาฬิกาถึง 17นาฬิกาโปรโมชั่น กลางวันให้ 299 บาท แต่ 18นาฬิกาเป็นต้นไปค่าครูเป็นค่าครูดึกแล้วนะคะ ใครสะดวกช่วงไหนทักหาอาจารย์ได้นะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ไปแล้วขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์นะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ